ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงของเราวันนี้ก็ดูแบบ random เช่นเคยนะ คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเช่นกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้รับฟังรับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอ หรือรับชมรับฟังเป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทย ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ติดต่อในเวลาทำการจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น จะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้น ท่านต้องติดต่อหาผมเองตามช่องทางดังกล่าวที่ให้ไว้นะครับ ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยได้รับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ช่องนี้ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้เลยใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้เลย หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังคิดถึงคุณตอนนี้เลย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครับมาเข้าเนื้อหากันเลยนะ วันนี้คุณได้ไพ่5เหรียญ Five of Pentacles มีความเครียดกังวลใดๆอยู่หรือเปล่า The Hangman การรอคอยที่ยืดเยื้อยาวนานในบางเรื่องหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands คุณกำลังลุ้นเรื่องหน้าที่การงานอยู่หรือเปล่าครับThe Hermit จิตที่สงบเป็นสมาธิจะช่วยคุณได้บ้าง แล้วก็6ถ้วย Six of Cups คนกันเอง คนกันเองคิดถึงอยู่ อัศวินถ้วย Knight of Cups เขาอยากมาหาคุณด้วยนะแต่อาจจะยังมาไม่ได้ด้วยติดธุระบางประการ The Empress เขามองคุณดีมากๆ เขาชื่นชมคุณมากคนนี้ ชัดๆเลย The Chariot คุณเดินทางบ่อยไหม หรือเขาเดินทางบ่อยไหม ต่างคนต่างเดินทางบ่อยแบบนี้ คลาดกันไปคลาดกันมาหรือเปล่า แล้วก็6เหรียญ Six of Pentacles คุณเคยมีสิ่งดีๆ กิจกรรมดีๆ ความทรงจำดีๆ ร่วมกันมา มีโอกาสที่จะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ เขาคิดถึงคุณมากนะครับ Justice Nine of Pentacles 9เหรียญ Judgment โอเค มาขยายความกันนะครับ ตามหน้าไพ่เลยเริ่มจากใบแรกแถวแรกเลยนะครับ ช่วงเวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เลย มีแนวโน้มที่ตัวคุณณเวลานี้จะกำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความค่อนข้างเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจหรือทั้งสองอย่าง อาจจะด้วยสิ่งแวดล้อมไม่เป็นใจภาวะแวดล้อมไม่เอื้อ เหนื่อยงานเหนื่อยกับคนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ขัดสนการเงินในบางท่านนะในบางท่านแบบนี้ คุณอาจจะกำลังรอคอยบางอย่างอยู่อย่างใจจดใจจ่อเป็นไปได้อย่างมากๆตามพลังงานหน้าไพ่คือ การรอคอยเรื่องการงานธุรกิจธุรกรรมใดๆที่มันเชื่องช้าเหลือเกินรอมานานแล้วอาจจะรอการประกาศผลการเลื่อนตำแหน่งงานหรือว่ารอผลการทำธุรกรรมใดๆบางท่านอาจจะขอกู้บ้านกู้อะไรไว้แบบนี้หรือแม้แต่รอความคืบหน้าความก้าวหน้าในสายงานของคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้ แม้แต่การรอผลการเจรจาติดต่อบางอย่างเช่นบางท่านอาจจะทำการค้าขายหรือว่าทำธุรกิจกับใครไว้แล้วเขายังไม่ตอบตกลงเสียทีแบบนี้ลองดูนะครับมีโอกาสที่คุณอาจจะกังวลเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวมากเกินไปจนทำให้เครียดได้คำแนะนำในเบื้องต้นคือช่วงเวลานี้ขอให้ทำใจให้สงบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วคุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ การอยู่สงบสงบกับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างน้อยที่สุดตอนนี้มีคนคิดถึงคุณคุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องคิดอะไรเองเขาทำอะไรเองคนเดียวแต่มีคนคิดถึงคุณมีคนอยากมาหาคุณคนกันเองเนี่ยแหละคนที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆมีแนวโน้มที่จะเป็นคนในแวดวงสังคมของคุณเองคนแวดวงเดียวกันหรือแม้แต่คนที่เคยร่วมธุรกิจเคยร่วมงานกันมาแบบนี้ เขาคนนี้มีโอกาสจะเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือจะเป็นคนชาติเดียวกันที่อยู่ทางไกลก็ได้เช่นกันนะครับมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนเดินทางไปโน่นมานี่บ่อยไม่อยู่ติดกับที่หรือต้องไปทำงานไกลๆต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้นานๆจะมีโอกาสว่างตรงกันแล้วมาเจอกันสักทีมีโอกาสด้วยที่คุณจะเดินทางบ่อยเช่นกันเรียกว่าต่างคนต่างเดินทางบ่อยอยู่ไม่ค่อยติดที่ทำให้เกิดการคลาดกันไปคลาดกันมากว่าจะนัดเจอกันได้ต้องใช้เวลาพอสมควรต้องหาจังหวะที่ว่างตรงกันคนคนนี้อยากมาหาคุณนะครับเขาอยากมาหาคุณบ่อยเท่าที่จะเป็นไปได้แต่เขาก็ยังมาไม่ได้เป็นเพราะว่างานยุ่งติดธุระหรืออะไรก็แล้วแต่ธุระส่วนตัวคุณเองก็ธุระส่วนตัวไม่น้อยนะครับดังที่กล่าวไปแล้วว่ามักจะคลาดกันคุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งแบบนี้อย่างไรก็แล้วแต่ในใจเขานะเขายกย่องเชิดชูคุณอยู่เสมอเรียกว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะคบหากันอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่เขาชื่นชมชื่นชอบคุณมากเป็นไปได้ด้วยว่าในบางท่านอาจจะมีการแอบปลื้มกันอยู่แต่ยังไม่ได้เผยใจหรืออีกกรณีหนึ่งคือต่างฝ่ายต่างเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นกัลยาณมิตรแบบที่เรียกว่าคบกันคลีนสะอาดสะอาดจริงๆแบบว่าไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยแต่ว่าต่างคนต่างก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ว่างปุ๊บก็มานัดเจอกันมาเป็นที่ปรึกษาให้กันพากันไปเที่ยวไปพักผ่อนรับประทานอาหารอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับ นะความสัมพันธ์แบบคลีนๆมันเกิดขึ้นได้คนเราสามารถมีเพื่อนสนิทได้เพื่อนสนิทที่ไม่ใช่คู่รักแต่ว่ามีความสนิทสนมกันมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้สิ่งสำคัญ point ของจุดนี้ก็คือไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็มีความคลาดกันบ่อยๆเขาคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะครับขอให้สบายใจได้หากเขาเงียบหายไปขอให้สบายใจได้เลยว่าเขากำลังทำสิ่งที่เหมาะสมทำสิ่งที่ถูกที่ควรอยู่ไม่ว่าจะเป็นการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือแม้แต่การทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อส่วนรวมเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แบบนี้ และเอาจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่คุณก็กำลังทำอยู่เช่นกันคุณกับเขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่จริตตรงกันศีลเสมอกันและทำอะไรคล้ายๆกันมีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันค่อนข้างนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยจึงคบหากันได้อย่างไม่ขัดไม่เขินถ้าจะถามว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหมต้องบอกว่ายังนะครับยังไม่เจอกันเร็วๆนี้อาจจะต้องคิดถึงกันไปก่อนที่แน่ๆคือเขาคิดถึงคุณมากผมว่าคุณก็คิดถึงเขามากเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่คุณมีเพื่อนสนิทหลายคนและคุณสงสัยว่าจะเป็นใครได้บ้างจะเป็นคนราศีอะไรธาตุอะไรดินน้ำลมไฟอะไรนะให้ดูเป็นแนวทางพอนะครับอย่าไปปักใจล็อกสเปคเลยนะครับเรื่องราศีเกิดอะไรแบบนี้ให้ดูเป็นแนวทางว่ามีโอกาสเด่นที่คนราศีธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันจะเด่นมากหากคุณมีเพื่อนสนิทหลายคนให้ดูคนราศีหรือธาตุดังกล่าวจะโดดเด่นมากช่วงเวลานี้คนที่เขาคิดถึงคุณอยู่นะครับแต่ยังมาเจอกันไม่ได้อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ใช้ชีวิตไปตามปกตินะครับชีวิตคุณช่วงนี้แม้จะมีอะไรที่ไม่ตรงใจบ้างหรือว่าอึดอัดขัดใจยืดเยื้อช้ารอนานไม่ได้อย่างใจไม่ทันใจแต่ในอนาคตมันจะดีแน่นอนคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ในเวลาที่เหมาะสมถูกคนถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนลงแรงไปแล้วมันจะได้รับผลตอบแทนมาอย่างสมควรแก่เหตุแน่นอนทำดีได้ดีทำสิ่งที่ถูกต้องย่อมได้ผลดีนะครับส่วนเรื่องการคิดถึงกันเรื่องการจะพบปะเจอกันกับคนที่ชอบคนที่ใช่กับเพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรแบบนี้ขอให้เป็นไปตามเงื่อนไขของเวลาที่เหมาะสมบางทีคนเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเฮ้ยคุณต้องมาเจอเราวันนี้พรุ่งนี้เพราะอาจจะว่างไม่ตรงกันหรือมีความจำเป็นมีธุระแตกต่างกันแต่ที่แน่ๆเขาคิดถึงคุณอยู่เสมอคนคนนี้คิดถึงคุณเป็นประจำว่างเมื่อไหร่เป็นต้องคิดถึงคุณแบบนี้นะครับ เอาจริงๆแล้ว ลึกๆมีใจชอบกันอยู่หรือเปล่า แต่โดยสถานะยังเป็นกัลยาณมิตรยังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ลึกๆผมว่าสองคนนี้คุณกับเขาชอบกันนะไม่เป็นไรไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายถ้ายืนยันว่าเป็นเพื่อนก็คบเป็นเพื่อนไปก่อนประมาณนี้นะครับคนลักษณะดังกล่าวคิดถึงคุณมากคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่อยากจะมีอะไรบอกเพิ่มเติมไหมสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับขอหนึ่งใบเน้นๆเลยนะ 10 ไม้เท้า Ten of Wands ไม่ต้องกลัวเรื่อง 10 ไม้เท้านะครับ ทั้งคุณและเขาต่างยังต้องมีภาระหนักที่ต้องทำกันต่อไป ต่างยังคงต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองกันไป ก็ต้องทำนายตรงๆตามหน้าไพ่ว่าเร็วๆนี้จะยังไม่ได้เจอกัน ถ้าต่อให้นัดพบกันก็ยังคงต้องคลาดกันไปคลาดกันมาเช่นเดิม คุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งแบบนี้ แต่ขอให้เชื่อมั่นขอให้ศรัทธาในแรงใจนะครับว่าเขาคิดถึงคุณมากเขามองคุณในแง่ดีเขาชื่นชมคุณเผลอๆเขาจะรักคุณด้วย หรือคุณก็รักเขาด้วย เอ๊ะถามใจตัวเองดีๆ คู่นี้น่าสนใจน่าเชียร์นะเอาแล้วแต่แล้วแต่นะครับเขาคนนี้คิดถึงคุณ ตอนนี้ก็ให้รับผิดชอบภาระของตัวเองไปก่อนนะครับ สิ่งไหนจำเป็นก็จัดการไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ค่อยๆคบหากันไปดีแน่นอนคนนี้ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ